พี่น้องเอ๋ย เสียงดนตรีบ่ทันสิ้น เสียงพิณเข้ามาต่อ บ่าวเฮือนน้อยขอสมมาแม่พ่อ เทิงพี่น้องผู้มาจ้องแม่นรับชม ลูกหลานขอกราบก้มผู้กดไลก์แม่นติดตาม ขอสนองความรู้ผู้นั่งฟังจนจบเรื่อง อย่าได้เคืองหนหวยหล้าให้หันมาติดตามต่อ ลูกหลานขอย่อเข้าเล่าเป็นเรื่องให้รับฟังพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับ ครับ ผมบ่าวเฮือนน้อยนะครับ มื้อนี้สิมาให้ความรู้เรื่องยากำจัดแมลงไล่แมลงมื้อนี้ให้ท่านผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำตัวเพิ่นสิมาให้ความรู้
ครับ สวัสดีครับ ผู้ใหญ่เล็กเนาะครับ
ผู้ใหญ่เล็ก
วันนี้
เอาเดี๋ยวก่อนผู้ใหญ่เล็กผู้ใหญ่เล็กอยู่ไหน
ต้องบอกบ้านอยู่บ่
เออที่อยู่เอาเพื่อเขาอยากมานั่นเอง
อ๋ออยากมานะ
ครับ
อ่า อยู่หมู่ที่หนึ่งบ้านขี้เหล็กนะครับ หนองบัวทอง รัตนบุรี สุรินทร์ครับ อยู่ข้างๆบ้านเบาเฮือนน้อยเนาะ
อยู่ติดกันนะครับ
เอออยู่ติดกัน วันนี้จะมา อ่า สอนทำน้ำหมักไล่แมลงกับน้ำหมักชีวภาพสูตรหมักสิบห้าวันนะครับ
วันนี้มาสองอย่างเนาะ
สองอย่างครับ สองอย่างให้ความรู้สองอย่างเลยครับ
สองอย่าง
อย่างแรกสูตรไล่แมลงนะครับ
เอาเริ่ม เริ่มเลย
สูตรไล่แมลงส่วนผสม
ครับ
เอาเอาเอาส่วนผสมก่อนเนาะ
ส่วนผสม
ก็จะมี อ่า เรียก
อย่างแรกเตรียมเตรียมโลมา
โหลหมัก เตรียมโหลหมักเนาะ โหลหมักน้ำ
โลมา
อ่า โหลหมัก
แล้วมีอะไรอีก
เหล้าขาวปกติ
เหล้าขาว
สูตรนี้ใช้เหล้าขาวขวดใหญ่แต่เบาขึ้นหน่อย
ขวดใหญ่
เพิ่นบ่มีเงินเพิ่นเลยเอาขวดหน่อยเนาะ
คือ คือเฮ็ดให้แบบว่าถ้าผู้ใดบ่มีต้นทุนสูงก็เราก็สามารถเฮ็ดตามได้นะครับ
อืม แมน น้ำส้มสายชูปกติต้องใช้ขวดใหญ่
ใช่ต้องใช้ขวดใหญ่
อ่า อันนี้เป็นขวดเล็ก
ขวดเล็ก
ผงพะโล้ ผงพะโล้ปกติ อ่า ถ้าเป็นผงพะโล้ที่จะมีมี
จะใช้
มี มีไม้อยู่ในนั้น มีผง มีไม้ มีอะไรดอกอะไรน่ะ
แบบแบบโบราณนะ
เออใช้สี่ซอง
แบบโบราณ
แต่นี่แบบเข้มข้นแบบเป็นผงนี่เอาใช้ซองหนึ่งพอ
ใส่สีซอง ข้น โอเค
ยาเมา ยก
ยาเมายาเมาคือยาหยังยาเส้น
อ่ะ ยาเมาคือยาเส้น ยาฉุน ไม่ใช่ยาสูบธรรมดา ต้องเป็นแบบยาเมาเลยนะครับ
ครับ
ยาเมา อ่า ถ้า ถ้า ถ้าเป็นสูตรปกติขวดใหญ่นี่ใช้สามกรัม
สามกรัม
อันนี้เราก็ใช้กรัมครึ่ง โอเคเนาะ
ประมาณสองห่อนะประมาณสองห่อ
อ่าสองห่ออ่า เราวิธีทำก่อนเลยนะครับ อ่าเทเหล้าขาวเลย
เอาวิธีทำเริ่มต้นเลย
เอาเหล้าขาวเทไปเลยหนึ่งขวด
เดี๋ยวแกะอันนี้ให้วันนี้ก็มาแปลกๆด้วยครับวันนี้เอากันหน่อยมาในรูปแบบไทยปนลาว
อ่า อืม อ่า น้ำส้มสายชูเทไป
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยครับ ใส่หมดเลย อ่า อันนี้ผงพะโล้ใส่หมดไปเลยเนาะ ใส่หมดเลย อ่า
แบบนี้มันก็ง่ายเด้อเนาะ
ง่ายง่ายแมน
ง่าย
เอา
ง่ายๆเด้อพี่น้อง
อันหนึ่งกำมือเด้อครับ
บ่ได้เฮ็ดยาก
อันหนึ่งกำมือ เอาใส่ไป
แล้ว เอาหมักไว้โดนบ่นี่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอก อันนี้ครึ่งครึ่งพอหยุมหนึ่งหยุมหน่อย
ใส่หมดบ่ได้บ่
บอน้ำมันสิเลยสูตร
เอาไว้ก็เอาไว้ก็สูบบ่เป็น
เอาไว้ผสมรอบหน้านะ อันมีแนวคนบ่เยอะ
อ่า โอเค จากนั้นละคน
เอา คน คนผง
ยกขึ้นได้ไหม
เอายกยกขึ้นเนาะครับเอาคน
เออ
คนให้เข้ากัน
น้ำมันก็จะออกสีน้ำตาลน้ำตาลเนาะ
อ่าสีน้ำตาลอย่างนี้ล่ะ อ้าว
มัก
อ่า โอเค
มักทิ้งไว้ด้นบน
อ่า เสร็จแล้วปิดฝา เสร็จแล้วปิดฝาให้แน่น
โอเค
หมักสองวัน
สองวันสองวันจะได้
อ่าสองวันใช้ได้เลย
แล้วอัตราการใช้
อา อายุการใช้งานก่อน บอกอายุการใช้งานหนึ่งปี
หนึ่งปี
อ่าหนึ่งปีครับ หนึ่งปีหมดอายุเนาะ
โอเค
การใช้งานก็คือ อ่าห้าสิบซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ห้าสิบสี่ ยี่สิบลิตร
อ่าห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรพ่นไล่แมลงตอนเย็นเด้อ
ตอนเย็นแล้ว
อ่า
สัปดาห์หนึ่งพ่นกี่ครั้ง
อาอาทิตย์ละครั้งก็ได้ หรือสามวันสี่วันครั้งหนึ่งก็ได้ครับ
อาทิตย์ละครั้ง โอเค
โอเค
อันนี้ก็จบผ่านไป
อ่า
เรียบร้อย
ส่วนบอกอีกอย่างหนึ่งกากมัน สมมติว่าเราจะว่ามันครบสองวันแล้วเนาะหมักแล้วครบสองวัน
อืม
กากมันนี่ กองเอากากมันไปใส่ตามไอ้ขวยมดไหมมันจะทำให้ไล่มดได้นะ
ไว้ โอเค
ตอนนี้มีผลอ่ารุนแรงเด้อใส่พอดีพอดี ส่วน
แล้ว
อีกสูตรหนึ่ง
สูตรหนึ่ง
อันนี้สูตรบอก
วันนี้มาแบบสองสูตร
สองสูตรเนาะอันนี้ อันนี้บอก
ดูครั้งเดียวได้สองอย่าง
อ่าอันนี้
โอเคอ้าวสูตรสอง
อ่าสูตรสอง
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวต้อง ลืมลืมบอกไปว่าสองสองสูตรนี้ ได้มาจากการที่ไปอบรมของสสส
สส
อ่าไปศึกษาดูงานที่สวนเก้าไร่
แสดงว่าโครงการของสสสนี่ก็มีประโยชน์หลายเนาะครับ
เศรษฐกิจพอเพียง แมน แมนครับ สวนเก้าไร่ของอาจารย์ธนกิจพงษ์เกษมชูวงศ์ไปติดตามได้สร้างบุญนำพาในเพจ Facebook นะครับ
ติดตามทางพุ่นก็ต้องติดตามทางนี้นำนะครับ <laughs> อยากเบิ่งซื่อๆ
อาจจะ อันนี้อ่าเขาเรียก สูตรน้ำหมักชีวภาพ ถ้าเป็นผมก็จะเรียกว่า น้ำหมักครอบจักรวาล
อ๋อ
ใช้ได้ทุกอย่าง หมักแค่สิบห้าวัน
สิบห้าวันใช้ได้
อ่าอุปกรณ์ ก็จะเป็น อี เอ็ม
อี เอ็ม
อี เอ็ม อยากจะให้ซื้อของศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เทโลโอ อ่านว่าอย่าง มองไม่เห็นขอแว่นหน่อย
<laughs> มองไม่เห็นเหมือนกันอ้าว
เอา สดสด
รุ่นนี้ก็สายตาบ่ค่อยดีปานใด
อ่าต้นตำรับของศาสตราจารย์ดรเทรุโอฮิงะ
โอ้
มันจะต่างกับอ่ามัน
ซื้อยากเนาะ
Shopee
จำได้บ่ น้อ
Shopee Lazada มี ประมาณแปดสิบบาท
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นตลาดเราจะเคยซื้อแล้วของตลาดนี่สี
สี
สีของอันนี้มันเข้มข้นสีของตลาดนี่มันจะจางๆอยู่ในตลาดรัตนะทั่วไปนี่ต้องซื้อแบบนี้เอาแบบนี้เท่านั้นถึงจะดี น้ำ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเอาขวด อ่า ขวดโค้ก หนึ่งจุดสองห้า ใส่น้ำ เสมอขอบฉลาก แค่นี้อ่าโอเค
อันนี้คือ
ส่วนผสมก็จะคืออันนี้กากน้ำตาลครับหาซื้อได้ทั่วไปเนาะ
อันนี้แกลลอนเท่าไหร่
จะละละประมาณเก้าสิบห้าบาทมั้งจำไม่ได้ จำไม่ได้ล่ะไม่แพงหรอก
ไม่เยอะ ไม่แพงเนาะ
อืม ก็สูตรก็คือ อี เอ็ม สามช้อน
อี เอ็มสาม
กับน้ำ ระดับนี้เนาะระดับน้ำอ่าขวด หนึ่งจุดสองห้า ระดับน้ำฉลาก กากน้ำตาลสามช้อนอ่ะใส่ไป
สามช้อน
ใส่ไปใส่ไป อ้าว ใส่ อี เอ็ม สามช้อนโอ้เปียกด้วยครับขอโทษ หนึ่ง ห่วย สอง สาม สามช้อน
กากน้ำตาลนี้จะยากวะเนี่ย
กากน้ำตาลไม่ยากหรอก
มันเหนียว
เหนียวอยู่
อ๋อ ได้ปะ
ลงได้
อันนี้ง่ายกับ
อืม กากน้ำตาลสามช้อน
คนๆนี่ลงง่าย
อ่ะแต่คล้ายๆพอหมักเสร็จแล้ว สูตรมันใกล้ๆอ่าคุณภาพคล้ายๆจุลินทรีย์หน่อกล้วย
แล้วแค่สามอย่างแค่สามอย่างนี้
สูตร ครับน้ำ อี เอ็ม แล้วก็กากน้ำตาล
มา
สาม สาม สามคิดง่ายๆสิบห้าวันครับ
มากี่วันนะ สิบห้าวันใช้ได้
สิบห้าวันใช้ได้เลย
และ
ใช้ดีด้วย
อัตราการใช้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกอัตราการใช้ เดี๋ยวจะบอกวิธีใช้อย่างอื่นเพิ่มเติม อ้าว
โอเคครบเรียบร้อย
ปึ๊บ อ่าปิดฝา เสร็จแล้วปิดฝานะครับ
ยาว
ฝาเขย่าให้เข้ากัน
แล้ว เราหมักไว้แล้วต้องเขย่า
ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ปิดฝาเขย่า เขย่า ให้มันเข้ากัน วิธีเช็ค อ่าไม่ใช่ก่อน เอาเก็บไว้ในที่ร่ม
เก็บไว้ในที่ร่ม
นะครับสิบห้าวันวิธีเช็คก็คือ มัน มันจะแน่นเนาะเพราะมีก๊าซข้างในเออก็ประมาณ
แน่น
สามสี่ วันเราค่อยไปคลายออกคลายออกแล้วเราก็ปิดใหม่ สิบห้าวันเก็บไว้สิบห้าวันก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้
ใช้ได้เลยก็คือ สามารถ
เอาไปใช้อะไรได้มั่ง
ก็ฉีดใบ
ฉีดใบ
ฉีดใบอ่าสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับปรับดินก็คือ หนึ่งช้อนต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วก็จะมี อ่า สามารถใส่เขาเรียกอะไรล่ะ
ใส่
ใน ห้องน้ำอ่าห้องน้ำมีกลิ่น
ห้องน้ำ ดับกลิ่น
ดับกลิ่นใช้ได้นี่ขวดนึงไปเลยใส่ไปเลย ก็บางทีบางบ้านส้วมเต็มเร็วเราใช้อันนี้เทไปในโถส้วม ก็สามารถไปย่อยสลาย อ่ามูลได้
ครับ
ประมาณปกติเดือนสองเดือนก็ได้สูบเนาะแต่เดือนถ้าใช้แบบนี้ คืออันนี้เคยมีคนทดลองมาแล้วหลายคนเอาไปใช้เคยทำแล้วให้คนอื่นเอาไปใช้ฟรี
ครับ ครับ
ก็สามารถหลายวันหลายเดือนกว่าจะได้กว่าจะอ่าได้สูบครั้งหนึ่งแล้วก็เวลามีเศษอาหารที่เป็นแมลงวันตอมนี่ก็สามารถเอาไปเทราดไว้
ไล่แมลงวัน
อ่าคืนนึงปุ๊บกลิ่นมันก็จะหายไม่มีแมลงตอม
เอา
โอเค
ดีครับ
เอ๊จะพูดอะไรเพิ่มอีก ลืม
ที่ว่าครอบจักรวาล
อ๋อมันเป็นครอบจักรวาล
ครอบจักรวาล
มันครอบจักรวาลสามารถ
ใช้ได้หลายอย่าง
ใช้ได้ทุกหลายอย่างครับแล้วแต่จะ
ขวดเดียวมีหลายประโยชน์
อ่าขวดเดียวมีหลายประโยชน์
ครับ
โอเค ก็
สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวเฮือนน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ